ตามที่สำนักงานประกันสังคมเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ประกอบอาชีพอิสระและผู้เกษียณอายุราชการ มีทางเลือกจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 150 บาท ถึง 350 บาท และรัฐบาลเข้ามาจ่ายสมทบให้เดือนละ 30 ถึง 150 บาท ถือว่าเป็นเงินออมให้กับชีวิต โดยเฉพาะผู้เกษียณอายุราชการไปแล้ว พบว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีผู้สมัครเกือบ 30,000 ราย ติดตามได้จากรายงานค่ะ
การขยายประกันสังคมให้ครอบคลุมแรงงานนอกระบบโดยผลักดันร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมโดยมีภาครัฐร่วมจ่ายในมาตรา 40 และแก้ไขพระราชกฤษฎีกาเพื่อพัฒนาสิทธิประโยชน์ของมาตรา 40 ให้เป็นที่จูงใจโดยเป็นระบบสมัครใจสำนักงานประกันสังคมได้กำหนดคุณสมบัติผู้สมัครอายุตั้งแต่ 15-60 ปีไม่เป็นข้าราชการหรือบุคคลที่ถูกยกเว้นตามกฎหมายประกันสังคมรวมถึงบุคคลพิการที่สามารถรับรู้สิทธิประกันสังคมพร้อมกันนี้ได้เปิดโอกาสให้ผู้สมัครที่มีอายุ 60-65 ปีสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้ทุกทางเลือกจึงเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีเงินออมให้กับชีวิตในบั้นปลาย
สำหรับคนที่อายุ 61 ปีขึ้นไปถึง 65 ก็สามารถสมัครได้ในมาตรา 40 ที่คุ้มครองเรื่องเจ็บป่วย นอนในโรงพยาบาล ทุพพลภาพ แล้วก็ กรณีตายนะคะ แล้วก็มีเรื่องของเงินออมจ่ายร้อยได้ร้อยนะคะ ซึ่งมีตั้งแต่พฤษภา 2555 นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนที่มาสมัครณวันนี้เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะจ่ายเงินย้อนหลังตั้งแต่พฤษภา 2555 จนถึงปัจจุบันก็ 3,200 แล้วเขาก็ได้สิทธิ์อีก 3,200 บาท
ขณะที่ประชาชนที่มาขอใช้สิทธิ์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพอใจกับโครงการสิทธิประโยชน์ประกันสังคมตามมาตรา 40 เพราะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่งรวมถึงผู้ที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว
พอดีได้ทราบข่าวจากทางประกันสังคมนะคะว่าทางประกันสังคมเนี่ยค่ะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่อยู่นอกระบบประกันสังคม ได้เข้ามามีเงินสมทบเงินฝากแล้วก็รัฐบาลสมทบอีกครึ่งหนึ่งก็เลยสนใจมาทำให้คุณแม่นะคะ
เพราะว่าต้องการที่จะออมเงินไว้เมื่ออายุ มากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับคือ เช่นสมมติว่าเราเลือกทางที่ 5 ส่งให้ 200 ทางรัฐจะออกให้ 150 ก็จะได้เงินออมเพิ่มขึ้น
ทั้งที่ที่จริงแล้วเป็นข้าราชการแต่พอเกษียณอายุมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะ เราว้าเหวไหมมีเพื่อนไหมสรุปแล้วมีเพื่อนคือการที่เราจะส่งเบี้ยประกันอะไรแล้วมี ภาครัฐเข้ามาร่วมด้วยรู้สึกถึงความมั่นคงว่า สรุปแล้วเรามีเพื่อนที่มั่นคงค่ะเงินนี้ไม่สูญ
สำหรับสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนจะได้กรณีประสบอันตราย เจ็บป่วยเมื่อนอนโรงพยาบาล เป็นผู้ป่วยในตั้งแต่ 1 วันขึ้นไป จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 200 บาทต่อวันไม่เกิน 30 วันต่อปี กรณีทุพพลภาพ รับเงินทดแทนการขาดรายได้ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลานานถึง 15 ปี กรณีเสียชีวิตได้รับค่าทำศพ 20,000 บาทต่อราย และกรณีชราภาพ ผู้ประกันตนสามารถรับเงินก้อนเมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ปิยณัฐสุขนายถ่ายภาพ นิตยาหิรัญประดิษฐ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายงาน